ทำนายดวงชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ประจำเดือนธันวาคม 2567 ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 ธันวาจนถึง 15 มกราคมของทุกปีค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่หน้าช่องหลักแล้วก็ไปที่ playlist ก็ได้ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนที่คุณดวงตกค่อนข้างหนักนะ ในบางท่านเนี่ยที่มีคดีมีสิทธิ์แพ้คดี ท่านติดอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ติดอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ติดกับดัก มีปัญหาทางข้อกฎหมาย ในบางท่านก็ถูกจำคุกแบบคดีดิไอคอน แม่ทีมพ่อทีม ติดคุกหมดเลย ชีวิตของคุณเนี่ยช่วงเดือนธันวาดวงไม่ดีมีความปั่นป่วนเข้ามาเหมือนทะเลมรสุมอันบ้าคลั่ง คุณเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับบุคคลที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตของคุณ มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยหยุดชะงัก มีความยากลำบาก มีอุปสรรค ต้องสูญเสียเงินทอง สถานการณ์ไม่แน่ไม่นอน มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงทุจริต ทำให้คุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย คุณต้องการที่จะเป็นอิสระ มีเสรีภาพ เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความ กับคนที่มีอำนาจทหารตำรวจทนายความ ท่านจะมีปัญหาทางด้านคดีความกับคนที่มีอำนาจ พวกอัยการทนาย ทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ระดับสูง ซึ่งคุณเครียดมาก ช่วงเดือน ธันวาคมเนี่ย ความเห็นแก่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะทำลายอนาคตของตัวคุณเอง คุณจะมีความถดถอยทางด้านธุรกิจ การเดินทาง การค้า โครงการทางธุรกิจ หยุดชะงัก ธุรกิจที่คุณทำอยู่อ่ะ มันจะมี ปัญหาเข้ามาแบบหยุดชะงัก ท่านที่มีคดีความเนี่ย มีสิทธิ์แพ้คดีนะ หรือไม่ก็ถูกลูกหลงอ่ะ ต้องติดคุกไปด้วย คุณอาจจะไปคบเพื่อนไม่ดีจนตัวเองเดือดร้อนก็ได้ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย คุณจะมีความวิตกกังวล การลงทุนเนี่ยมันไม่ทำกำไร การลงทุน ไม่คุ้ม คุณเอาเงินของคุณน่ะไปลงทุนน่ะ แต่มันไร้ผล เป็นการลงทุนที่ไม่ดี ถูกโกง ตัดสินใจ ด้วยความใจร้อน คุณผิดหวังในเรื่องการทำธุรกิจน่ะ มันทำให้คุณเนี่ย ขาดแคลนทรัพย์สินเงินทอง และทำให้สุขภาพจิตคุณแย่ คุณเครียด คุณกินเก่ง คุณปล่อยเนื้อปล่อยตัว คุณมีความรู้สึกเศร้า ไม่พอใจ คุณถูกปฏิเสธ และมีปัญหากับคนรอบข้าง คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่คุณน่ะกำลังจะแก้ไขปัญหาของคุณได้ โดยการที่คุณน่ะต้องพึ่งพาตัวเอง พึ่งพามรดก คุณสามารถแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินของคุณได้ เพราะครอบครัวของคุณเข้ามาช่วย ท่านที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย จะถูกเปิดเผยความลับ ท่านที่ทำงานผิดกฎหมายเนี่ย ความลับจะถูกเปิดเผย จะถูกแฉความลับ คุณจะมีปัญหา เครียด นอนไม่หลับ ฟุ้งซ่าน ชอบแยกตัวเอง มีความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน คิดมากเรื่องหนี้สิน คุณใช้เงิน ฟุ่มเฟือยเกินตัว ความโลภ และการตัดสินใจที่ผิดพลาดเนี่ยทำให้คุณมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลย แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีงานดีๆเข้ามา จะได้กำไร จะมีคนเนี่ยให้โอกาสคุณ ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้เรียนรู้งานเพิ่ม ในบางท่านอาจจะได้เรียนต่อ มีการเรียนต่อ ในบางท่านเนี่ยอาจจะตัดสินใจนะ เรียนต่อ แต่บางท่านก็อาจจะมีการเรียนรู้งานเพิ่ม คุณจะได้เพิ่มพูนพัฒนาทักษะงานของคุณให้ดีขึ้น จะมีเพื่อนเก่าที่ ไม่ได้เจอกันนานแล้วติดต่อมาหา แต่เป็นคนที่คุณไม่ชอบ คนคนนี้เป็นเพื่อนเก่าที่ว่าคุณเลิกคบไปแล้ว เพื่อนเก่าที่คุณเลิกคุยเลิกคบเลิกสนใจเลิกติดต่อมันจะติดต่อมา เป็นเพื่อนเก่าที่คุณเลิกคบไปแล้วนะ มันจะติดต่อมา คำแนะนำนะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย ควรทำบุญให้ผี โดยเฉพาะผีเด็กทำแท้ง ผีบ้านผีเรือน เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยถูกกรรมเก่าตามเล่นงานอยู่ มันก็เลยทำให้ความปรารถนาของคุณเนี่ย มัน ผิดหวัง แต่คุณน่ะจะได้รับรางวัลสำหรับความพยายามของคุณ โครงการที่คุณเคยลงทุนเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะ ได้กำไร ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณจะได้ เดินทางได้ล่องเรือ ถ้าหากคุณน่ะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือติดสุราเนี่ย คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเอง จากสิ่งไม่ดี คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องไม่ดี คุณจะสามารถเลิกยาได้ เลิกเหล้าได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคดีความ มีคนต้องการจะ แฉ ใส่ร้าย คุณจะถูกทำให้เสื่อมเสีย มีคนเอาความลับของคุณไปแฉ ทำให้คุณเสื่อมเสีย ถ้าหากมีคดีความ มีโอกาสแพ้คดีสูง เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาด สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ